สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงไพ่ยิปซีกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ เป็นดวงของคนเกิดปีเถาะค่ะ การงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะของคนเกิดปีเถาะประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก็ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ มาดูกันที่การงานการเงินนะคะของคนเกิดปีเถาะธันวาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างไพ่ที่ได้นะคะมีเก้าถ้วยนะคะมีราชินีดาบมีราชาถ้วยหกไม้แล้วก็หกดาบนะถือว่า แม่หมอยังมองเป็นทิศทางที่เป็นบวกนะคะสำหรับคนเกิดปีเถาะในเดือนธันวาคม การงานนะอาจจะเรื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆไปบ้าง มันเอื่อยเพราะอะไร <laughs> เอื่อยเพราะเราเองนั่นแหละนะมันอาจจะมีปัญหาติดติดขัดขัดบ้างมีเรื่องเก่านะคะอาจจะมีการที่แบบว่าต้องเคลียร์งานเก่าๆเคลียร์ปัญหาเก่าๆหรือบางทีอาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้ามาให้เราจัดการนะคุณเองคุณก็จัดการได้ดีพอสมควรนะคะแต่ว่าคือคือบางทีในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของการจัดสรรเวลานะเราค่อนข้างที่จะทำงานตามใจตัวเองไปหน่อยหนึ่งในเดือนธันวาคมเอาอารมณ์เป็นหลักอะค่ะ เรารู้แหละว่าเออเราก็ต้องการความสำเร็จ แล้วงานของคุณก็สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วนะคะ มันมีหกไม้ขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานในเดือนธันวาคม แต่มันจะประสบความสำเร็จแบบ แบบมันควรจะดีกว่านี้ <laughs> ทำได้ดีกว่านี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ มันจะมีปัญหาบางอย่างที่แก้ไขไม่ได้ ปัญหาบางอย่างที่ต้องรอระยะเวลามันถึงจะดีขึ้น มันถึงจะเคลียร์อะไรประมาณนี้ ก็เลยอาจจะมีติดติดขัดขัดในใจบ้างนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโดยรวมก็ผ่านไปได้ด้วยดีอยู่นะคะ ทำงานอย่างสบายใจนะคะ อาจจะมีตึงเครียดบ้างเล็กน้อยในในบางวัน แต่ก็ถือว่ามีวิธีคุณมีวิธีรับมือนะคะ คนรอบข้างคนใกล้ชิดหุ้นส่วนนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ดูแลกันดีแล้วก็เอาใจใส่กันดี ก็ประคับประคองให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยมันไม่ได้โดดเด่นนะคะ ไม่มีไพ่เงินขึ้นมาเลยนะ แต่ว่ามันก็มีไม่ไม่ได้มีไพ่ที่แบบว่าเออจะมีปัญหาเยอะแยะมากมาย อาจจะต้องหมุนเงินบ้าง มีรายจ่ายที่เยอะบ้างนะคะอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือรายจ่ายในเรื่องของการกินการอยู่นะคะ งานเลี้ยงปาร์ตี้อะไรบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่ไม่ได้เดือดร้อน หมุนบ้าง ต้องจัดการบ้าง อาจจะต้องมีการตัดสินใจที่ที่ค่อนข้างรัดกุมในการที่จะจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่โดยรวมแล้วคุณมองถึงความต้องการ มองถึงความสุข มองถึงความสบายใจมากกว่าที่จะมาแบบว่าเออกระเบียดกระเสียนไม่ขนาดนั้นนะคะ เอาเป็นว่าการเงินไม่โดดเด่นมาก แต่ก็ไม่ถึงกับเดือดร้อนนะคะ ในเดือนธันวาคมนะก็ยังคงเป็นเงินจากการทำงานนะคะ <laughs> ไม่ใช่เงินจากการเสี่ยงโชคหรืออะไรต่างๆนานานะก็ก็ถือว่ามีความสุขสบายใจดีสำหรับคนเกิดปีเถาะนะคะ การงานกับการเงินเอาตัวรอดได้สบายๆนะคะ มาดูความรักกันค่ะ คนโสดปีเถาะเป็นอย่างไรบ้างธันวาคมนะคะอุ้ยน่าจะยังโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่ากดดันมีความรู้สึกไม่สบายใจด้วยคนโสดปีเถาะคุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มันค้างคาในใจอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆแฟนเก่าคนรักเก่านะคะที่ยังเป็นปัญหาในการเริ่มต้นใหม่ของเรานะคะอาจจะเป็นเรื่องของการงานส่วนตัวงานเยอะนะทำงานเยอะโดยที่ว่าไม่มีเวลาให้ใครนะคะหรืออาจจะเป็นในใจของเราเองนะคะที่ไม่ไม่อยากที่จะ เอ่อให้ความสัมพันธ์มันมันเป็นไปในทิศทางนั้นไม่อยากมีแฟนไม่พร้อมมีแฟนประมาณนั้นนะคะ ทีนี้แต่ทีเนี้ย สำหรับคนเกิดปีเถาะโอ้มีไพ่ของการหยุดนิ่งมาถึงสองใบนะคะ แต่มีคนคุยค่ะมีคนเข้ามานะคะอาจจะมาจากทางกลุ่มเพื่อนหรือมาจากทางสายงานนะคะก็เป็นไปได้หรืออาจจะมาช่วงที่คุณเดินทางไปติดต่อประสานงานนะคะ คนเกิดปีเถาะคนที่เข้ามาคุยกับคุณอะยังไม่ใช่ยังไม่โดนใจยังไม่ใช่สเปคคุณจะให้เขาได้แค่เพื่อนมีโอกาสสูงมากที่เรื่องราวเก่าๆอดีตจะมีผลกับชีวิตของคุณหรือคุณถูกผูกมัดผูกติดด้วยงานแล้วก็ภาระหน้าที่นะหน้าที่ในเรื่องของการงานแล้วก็อาจจะมีเรื่องหน้าที่เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะบางท่านต้องดูแลญาติผู้ใหญ่ดูแลพ่อดูแล ปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ต้อง ก็ต้องยอมอ่ะเนาะเออเราก็พยายามอ่ะมีคนคุยเราก็คุยแต่ต้องบอกว่าคุณไม่ต้องเสียดายนะคะไม่ต้องเสียดายว่าเออเราไม่มีเวลาให้ใครเลยประมาณเนี้ย คุณคุยได้นะคะแต่ว่าคนที่มาคุยมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นคนโสดปีเถาะนะคะไม่คืบหน้าเราก็จัดการชีวิตเราให้มันลงตัวมากกว่านี้ก็แล้วกันนะคะก็ยอมรับความจริงไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ยังไปได้แบบว่าถือว่าโอเคอยู่เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าแล้วมันไม่มีการเริ่มต้นที่จริงจังแค่นั้นเองนะคะก็ <laughs> ทำหน้าที่ของเราต่อไปแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นปัญหาจากเรื่องราวในอดีตนะคะปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะคะอดีตคือแฟนเก่าคนรักเก่าถ้าคุณยังรู้สึกว่าคุณอยากจะรอคอยเขานู่นนี่นั่นน่ะรอกลับมาการกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้งนึงนะคะ แนะนำว่าบางทีเราควรจะเริ่มต้นชีวิตใหม่มันจะมีคนใหม่ๆโอกาสใหม่ๆรอเราอยู่นะคะก็อืมเนาะ คนที่เข้ามาเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วถ้าให้เวลาเขาหน่อยนะคะอาจจะเอ่อได้ได้คุยกันมากขึ้นใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นความรู้สึกคุณน่าจะดีกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เรายังรู้จักเขาไม่ดีพอนะคะก็เลยเหมือนกับยังก้ำกึ่งอยู่นะคะ มาดูคนมีแฟนกันนะคะ คนมีแฟนแม่หมอขอเริ่มที่คนเกิดปีเถาะที่มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะในเดือนธันวาคมนะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แม่หมอเน้นพูดในแง่ภาพรวมนะคะภาพรวมซึ่งคนเกิดปีเถาะสามารถนำไปปรับใช้กับความสัมพันธ์จริงๆของเราได้นะคะ สิ่งที่จะต้องเอ่อระมัดระวังมากๆคือนะคะการคิดการมองความสัมพันธ์ในแง่ลบนะคะคุณสองคนอาจจะมีเรื่องของการงานมาทำให้เจอกันน้อยคุยกันน้อยนะคะแฟนอาจจะทำงานเยอะและทำให้เราน้อยอกน้อยใจคิดมากว่าเนี่ยทำไมเขาไม่ดูแลเราเลยไม่มีเวลาให้เรานะคะคุณเองคุณอยากที่จะใกล้ชิดอยากที่จะใช้เวลาร่วมกันเยอะๆมันจะมีค่ะมีวันที่ใช้เวลาร่วมกันเยอะนะได้พบได้เจอไปนัดกินข้าวดูหนังฟังเพลงกันแต่ว่าเอ่อมันไม่พอสำหรับคุณนะคะคนเกิดปีเถาะคุณต้องการมากกว่านี้คุณต้องการให้เอาใจใส่ให้เขาแบบว่าใช้เวลาร่วมกับคุณเยอะๆเยอะมากกว่านี้ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่ามันมีความอาจจะมีความเอื่อยๆเฉยๆไปนิดนึงแล้วคนเกิดปีเถาะเองคุณไม่แน่ใจในอนาคตนะคะมันมีเก้าดาบขึ้นมาเก้าดาบบ่งบอกถึงว่าคุณมีเรื่องกังวลในความสัมพันธ์ มันอยู่ในใจนะคะเอ่อจริงๆแล้วเราต้องคิดในแง่บวกไว้ก่อนเนาะอย่าคิดแง่ลบ <laughs> พยายามผลักดันความสัมพันธ์ให้ไปต่อข้างหน้าดีกว่านะมันมีไพ่ไม้ขึ้นมาด้วยนะคะหกไม้อัศวินไม้พวกนี้ถ้าเราต้องการให้ความสัมพันธ์ไปเป็นไปในทิศทางไหนเราก็ต้องพยายามที่จะผลักดันพยายามทำการอยู่เฉยๆนิ่งๆแล้วก็คิดฝันเอาว่าเออมันจะเป็นอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ช่วยอะไรและการมานั่งน้อยอกน้อยใจก็ไม่ช่วยอะไรด้วยนะคะเอ่อต้องถ้ามันมีปัญหาก็ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาเพื่อที่ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะโดยรวมก็ยังดีอยู่เพียงแต่มันมีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจหน่อยนะคะไม่มั่นใจเนาะอ่ะก็ให้กำลังใจคนเกิดปีเถาะไม่ไม่ถึงไม่รุนแรงหรอกค่ะมันอยู่ในใจเราแค่นั้นเองถ้าเราปรับความรู้สึกเราตั้งสติดีๆแล้วก็มองในแง่ดีนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีนะคะ ทีนี้มาดูคนเกิดปีเถาะที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะปัญหาอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละท่านแม่หมอจะมองในภาพรวมว่ามันจะดีขึ้นไหมนะคะ โอเคสำหรับคนเกิดปีเถาะนะคะที่ความสัมพันธ์มีปัญหากันมาก่อนหน้านะเอ่อเป็นช่วงที่แม่หมอมองว่าน่าจะได้พูดได้คุยกันอยู่นะคะแต่อาจจะเป็นช่วงปลายปลายเดือนเนาะ นะคะมันมี judgment มี Wheel of Fortune บ่งบอกถึงการกลับมาพูดมาคุยบ่งบอกถึงการกลับมาทบทวนกลับมาหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังคือนะเอ่อการกลับมาคุยกันเนี่ยมันอาจจะยังมีปัญหาอยู่ความคิดเห็นของคุณสองคนยังไม่ไปในทิศทางเดียวกันนะคะยังคิดไปคนละทาง <laughs> มันยังคิดไปคนละทางคนละแนวมันเหมือนกับว่าคุณก็ยังยึดมั่นในความคิดของคุณว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีนี่คือถ้าจะแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์ต้องแก้ตรงนี้ในส่วนแฟนคุณเขาก็มีความคิดของเขาว่าถ้าจะแก้ไขมันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้นมันยังมีความแตกต่างในทางความคิดมีโอกาสสูงมากถ้าสมมติว่าคุณกลับมาคุยกันอีกครั้งแล้วก็จะยังไม่ได้ข้อสรุปก็อาจจะมีทะเลาะเพิ่มด้วยซ้ำนะคะทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้น อาจจะต้องพยายามหน่อยนะคะพยายามเข้าอกเข้าใจกัน ยอมได้ก็ยอมนะคะเราก็ยอมแพ้เขาหน่อยเนาะเรายอมแพ้เขาหน่อยแล้วก็ให้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันโอเคมันประคับประคองไปได้ระหว่างคุณสองคนความสัมพันธ์มันมันมีความมั่นคงอยู่นะคะแต่ความสัมพันธ์มันจะอืดๆเอื่อยๆไปนิดนึงนะแล้วก็แฟนคุณไม่ค่อยได้กระตือรือร้นในการที่จะแก้ไขปัญหาแฟนคุณเขาเหมือนกับว่าเออพอมีปัญหาเขาก็ปล่อยปล่อยไปแล้วก็เออดูดูแล้วก็หวังว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นประมาณเนี้ยแต่ในส่วนตัวคุณเองคุณอาจจะใจร้อนมากกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะรีบหาทางแก้ไขอยากจะรีบคุยรีบเคลียร์นะคะก็ต้องอดทนหน่อยนะคะเอ่อบางทีบางท่านมีระยะห่างบางท่านคุยกันน้อยนะคะแต่ว่าก็ยังถือว่าเอ่อต่อให้ห่างต่อให้มีปัญหาแยกห่างๆกันในช่วงนี้ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะอาจจะใช้เวลาสักพักอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนก็ได้นะคะจะได้กลับมาพูดมาคุยกันนะ แต่โดยรวมแล้วนะคะไม่ถึงขั้นเลิกลานะไม่ถึงขั้นเลิกลานะต่อให้แบบว่าปัญหาคุณรู้สึกว่าคนเกิดปีเถาะปัญหาคุณหนักมากโอกาสที่จะหย่าโอกาสจะเลิกลาโอกาสที่จะไปคนละทิศคนละทางมีสูงมากแต่อย่างน้อยคุณสองคนจะได้กลับมาประคับได้กลับมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันอีกรอบก่อนถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปรีบด่วนตัดสินใจว่าโอ้ไม่ไหวหรอกอย่าอย่าพึ่งนะคะมันมีไพ่ของการที่จะวนเวียนกลับมาพูดมาคุยกันอีกอยู่เพราะฉะนั้นอดทนรออีกสักหน่อยนะคะช้านิดนึงนะคะ ให้กำลังใจคนเกิดปีเถาะค่ะนะขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีมองทุกอย่างในแง่ดีแล้วก็พยายามใช้ความอดทนให้มากที่สุดในทุกเรื่องเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านโอกาสหน้านะคะมาเจอกันใหม่นะคะดูดวงไพ่ยิปซีกับแม่หมอติ่งน้อยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ